สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel วันนี้วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าท่านผู้ชม นะครับบ่าวเฒ่าก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้านะครับท่านผู้ชม เอารถไปเช็คระยะพี่น้องเอารถเข้าศูนย์ นะครับผมอ่า นะครับเอารถเข้าศูนย์แล้วก็ แวะมาล้างรถพี่น้อง นะครับแวะมาล้างรถนะครับปีนึงจะได้ล้างอยู่รอบสองรอบท่านผู้ชม นะครับเดินทางทุกวันพี่น้องบ่ค่อยได้หยุด นะครับผมอ่านะครับร้านนี้จะมาล้างเป็นประจำท่านผู้ชมนะครับอยู่บ้านผือนะครับตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครพี่น้องนะครับผู้ใดอยู่ละแวกนี้แวะมาใช้บริการได้เลยพี่น้องเด้อนะครับก็ถือว่า เพิ่นบริการดีพี่น้องล้างสะอาดนะครับท่านผู้ชมอ่า วันนี้ได้พี่น้องเด้อนะครับบ่าวเฒ่าจะลงให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมนะครับผมปู่ร้อยเอ็ด นะครับงวดที่ผ่านมานะครับชุดบนปู่ให้ เก้าสิบ กับ หกสิบ พี่น้องสองคู่ นะครับหกสิบมาศูนย์หก นะครับท่านผู้ชมอ่าจังไปชมไปฟังน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนค่ำตอนแรกอยู่บ้าน นะครับเมื่อนี้ก็เอารถมาล้าง นี่ครับอ่า แต่ถือว่าเพิ่นบริการดีพี่น้องล้างสะอาดนะครับอยู่บ้านผือนะครับตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัด สกลนครพี่น้อง นะครับเมื่อเช้ากลับไปเขาศูนย์พี่น้องเขาไปเช็คระยะ นะครับอ่าหลายอย่างคลายน้ำของน้ำมันเครื่องอะพี่น้องนะครับผมเพราะว่า รถนี่บ่าวเฒ่าใช้วิ่งทุกวันพี่น้องนะครับออกเดินทางทุกวัน นะครับ แต่จะได้เปลี่ยนหลายอย่างอยู่พี่น้องทั้งยงทั้งอย่างเพิ่นว่ายางนี่ก็ซึกแล้ว นะครับตอนเมื่อเช้านี่ก็เปลี่ยนไปหลายอย่าง นะครับเปลี่ยนแบตเปลี่ยนหยางถ่ายน้ำมันเครื่องท่านผู้ชม นะครับ ศูนย์เพิ่นก็มีบริการล้างอยู่ด้วยพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่อยากรอคิวโดนพี่น้องรอคิวนานล้างฟรี นะบ่าวเฒ่าก็เลย นัด นัดอยู่ร้านเพิ่นไว้นะครับก็เลยมาล้างอยู่พี่ท่านผู้ชมนะครับล้างรถแล้วก็จะออกเดินทางต่อพี่น้องออกเดินทางไปถ่ายคลิปต่อคุณละครับช่วงค่ำช่วงแลงนะครับช่วงค่ำช่วงแลงก็จังจะแวะกลับเข้าไปบ้าน นะครับจังจะลงให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังได้พี่น้องเด้อนะครับปู่ร้อยเอ็ดนะครับส่งมาให้แล้วพี่น้อง นะครับลงให้ เอฟ ซี ด่วนๆนะครับไม่ต้องรอนานปูว่าหา เอฟ ซี อยากไปหาหยิบจับ ลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับผมอ่าเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะหาได้โชคนำปู่ นะครับงวดเมื่อกี้ปู่ก็เน้นบ่าวเฒ่าคักปูว่านะครับหาไว้เด้อบ่าวเฒ่านะเพราะว่าตรงกันเก้าสิบแต่ว่าของปู่นี่เก้าสิบกับหกสิบพี่น้อง หกสิบมาศูนย์หก นะครับงวดนี้ปู่ก็ย้ำบ่าวเฒ่ามาแล้วนะครับผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่งปูว่า นะครับ มา นี่ครับ มาใส่บริการได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าคิวเต็มซุเมอร์พี่น้อง นะครับลูกค้าเพิ่นหลาย คิวเต็มบ่าวเฒ่าก็ได้จองเพิ่นไว้
ต้องต้องต้องโทรก่อนครับ
อ่าต้องโทษต้องโทษนัดพี่น้องนัด
โทรสอบถามก่อนครับ
ถ้าเข้าเขามาเลยลังเทียกับคิวเพิ่นเต็มพี่น้องแต่ละมือ นับแต่ละวันนี่คิวเต็มนะครับหรือผู้ใดอยู่ละแวกนี่แวะมาได้ นะครับบ้านผือพี่น้อง นะครับตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นะครับเพิ่นกับบริการล่าง ถือว่า บริการดีแล้วพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่ากลับมาเป็นลูกค้าเพิ่นประจำ นะครับแต่ว่าคิวหลายพี่น้องนะครับท่านผู้ชมเอาจังไปชมไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับ พาแวะตลาดก่อนท่านผู้ชมนะครับ ช่วงค่ำแล้วพี่น้องนะครับก่อนกลับเข้าไปบ้านนะครับตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวง นะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร อู้บักแตงพี่น้อง จานจักบาทครับ
จานละเก้าบาท
จานละเก้าบาทพี่น้องบักแตงนะครับถ้าเราตลาดกันนะพี่น้องเด้อนะครับพี่สาวยาย ยายอ้วนเพิ่นว่าอยากได้ปลาพี่น้องนะครับจึงจะแวะซื้อปลาเพิ่นผักกะงามงาม นะผักกะงามงาม
เบิ่งผู้ขายรถ
เบิ่งผู้ขายรถบอกคุณยาย คุณยายว่าเบิ่งคนขายรถว่าสั่นเพิ่นว่า มีแต่ผักเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับอันนี้ก็ผัก ผักขมมาครับ บักมีต้มก็มีแล้วพี่น้องมื้อนี้ นะครับแต่ว่าพี่
มีมาเอามาเอา
ตาเพิ่นอยากได้ปลาว่าสั่นพี่สาวอยากได้ปลาพี่น้องบักมีต้มถุงละสิบบาทพี่น้องเอาไปซุป อ่านะครับผมเอาเดี๋ยวเบาเถาว่าจะเอาเนื้อหมูไปพี่สาวนำนะผ้ายางตลาดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งนี้กระเท่าธรรมชมนะครับผม เท่าธรรมชมทั้งนี้เท่าครับ ไข่มดแดงนี่แล้วเป็นไข่ผาด นะครับ ไข่ตรงหมดแล้วบอกไหมฮะ
จ้า
ไข่ตรงหมดแล้วท่านผู้ชมเพิ่นว่าพูดนะพี่น้องผักกระเดาอันนี้ยอดอ้อยบ่
จ้า
อันนี้ปลาเสี่ยม
ปลากระแยง
ปลากระแยง นี่ว่าปลาเสี่ยม ท่านผู้ชมผักกระเดาโอ้กินกับลาบกินกับปน
กระเดาบ่ขม
มันต้องขมมันจึงแซ่บ กระเดา <laughs> เท่าพี่น้องเนาะสลายอีสานเฮาเอาเดี๋ยวยางเลาะก่อนท่านผู้ชม นี่ครับใส่กรอกคุณแม่เด้อ นะครับ ใส่กรอกแซ่บใส่กรอกนัวจะหมดแล้วตัวนี้ท่านผู้ชม เอ่อมือมารอบหน้าก่อนพี่น้องจึงจะมาอุดหนุนนะพี่สาวเพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่แต่มื้อนี้เพิ่นอยากได้ปลา แต่ว่าจะซื้อหมูไปฝากเพิ่นไส้กรอกแม่ทิพย์มันบ่ครับผม ไส้กรอกแม่ทิพย์เด้อพี่น้องเด้อตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวงนะครับผม
ห้าสิบกับร้อยค่ะ
ปลารสพี่น้อง นะครับ
แดดเดียวจ้ะ
ปลารสแดดเดียว แผงน้อยนี่ห้าสิบบ่ครับนี่
จ้าแผงใหญ่ร้อยค่ะ
แผงใหญ่ร้อยพี่น้องปลารสท่านผู้ชมปลารสแดดเดียวข้าวโพดกระไรช่วงนี้ นะครับแวะมาได้พี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้นะครับตลาดสดหนองหลวงท่านผู้ชมนะครับ ตัวนางจักจันท่านผู้ชมตัวนางจักจันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่พี่น้อง นะครับผม ปลาย่างก็มีได้อท่านผู้ชมเด้อปลาย่าง อันนี้ก็ปลาปลาคอปลาช่อนพี่น้อง นะครับผักกระไหลพี่น้องเอานะครับเดี๋ยวจังไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อไทยบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยนะครับ กลับมาฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับผม อ่า นะครับเย็นวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าด้วยพี่น้องเด้อนะครับสามใบเทาอยู่บ่ท่านผู้ชม นะครับ บ่าวเฒ่าผ้าแวะตลาดพี่น้อง นะครับ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่มาเด้อมาเด้อ เรียกพี่สาวก่อนพี่น้องนะครับ ยายจอย ยายน้ำตาร่วงยายอ้วนท่านผู้ชมอยู่อยู่นะครับผม อ่า นะครับบ้านตรงข้ามเพิ่นกำลังเทพื้นพี่น้อง นะครับเพิ่นเทพื้น นะครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงให้ เอฟ ซี ได้อพี่น้องเด้อนะครับจะลงให้ เอฟ ซี นะครับปู่ร้อยเอ็ด นะครับ อ่าจังรอชมรอเบิ่งน้ำกันนะครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับงวดที่ผ่านมา หกสิบ มา ศูนย์หก นับมื้อนี้ก็ได้พี่น้องได้ข้าวโพดนะครับ ได้ข้าวโพดได้ปลาพี่น้อง ยายอ้วนเพิ่นน่ะเพิ่นว่า อยากกินปลาสั้นได้ปลา นะครับปลานิ่น ข้าวโพดไม่เพิ่นกีเพิ่นปิ้งแล้วก็ได้เนื้อหมูมาให้นะครับ หาเพิ่นอยากปิ้งนะครับอยากปิ้งอยากทอดนี่มันเศร้าเบ้าเท่าได้อ่า ได้ชุดแกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้นี่ใส่เห็ดเห็ดนางรม แล้วก็ได้ชุดลาบหมู นี่จะไม่เจเพิ่นลาบ นะครับ มาแล้วท่านผู้ชมทีมงานเป็ดน้อยพ้อกันย่ำคำ ไป
เป็ดหน่อย
ได้ปลามาให้ปลาปลาก็ต้องถือไปข้างในก็ได้เอาไว้นี่อ่ะถือตัวนี้อ่ะไปไปยายจอย ยายจอยเด้อตะลงข้าวโพดนี่ถือไปน้ำเลยนี่ไป ซื้อข้าวโพดไม่ให้ปิ้งกี นี่
เอาแวะพูดไป บอกไปน้
อ่ะถือไปน้ำก็ได้อ่ะไปไปไปพี่น้องเขาในบ้าน อ่า
วางลายๆก็ไป
พอกันย่ำแรง
ทีมงานเป็ดน้อย
ยายอ้วนเพิ่นว่าไอ้ อยากอ่าเอาปลามาต้มมาท่าน ปลาตัวบ่ใหญ่ อ่า เราก็ได้หมูมาให้อยู่ได้หมูมาให้ปิ้งยามเช้า หมูมาให้โลนึง อ่าเอา อ่าท่านผู้ชม
ยับเข้ามา
อ่าครับเข้ามา
ตอบตอบเขาตอบตอบ
อ่ะสวัสดีสามใบเทา
สวัสดีค่ะ
สามใบเทาทีมงานเป็ดน้อยท่านผู้ชม
ป้าไปเยอะกว่าจะใส่เสียน้ำเถอะ
เออ
แล้วเสียงาม
ไว้ตลอด
อ่ะ เสียคือมีมีหลายสีตลอดเนาะ
เนาะซื้อไปอีกแล้วซื้ออีกแล้วเออ
ไม่ ไม่ สี่โต
สี่ตัว
สั่ง
อะ
แปดร้อย
เอาบัดนี้มันว่าไปร้านสั่ง
สั่งบอก
สั่งน้ำโทรศัพท์
โอ้สั่งเอาเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าลงให้เลยนะครับมาเบิ่งน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับผม ปู่ร้อยเอ็ดได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมานะครับอ่าชุดบนสองคู่ท่านผู้ชมเก้าศูนย์กับหกศูนย์นะครับล่างหกสองกับหกสาม หกศูนย์มาศูนย์หกนะครับงวดที่ผ่านมาปูว่ามั่นใจจึงทรงให้ปูว่าหาได้โชคปีใหม่นับมาศูนย์หกของปูอีหลีนะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมางวดนี้ปูกับมั่นใจอีกคือเก่าท่านผู้ชมงวดนี้ปูกับมั่นใจอีกคือเก่าปูว่าบ่าวเฒ่าหาไว้เด้อปูว่านะครับ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักถ้าชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักเบิ่งไว้ก่อนนะครับแต่ว่าปูเน้นบ่าวเฒ่าคักบ่าวเฒ่าหาไว้แน่งวดนี้นะครับอ่าสามตัวพี่น้องห้าแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดแต่ว่าชุดนี้ปูเน้นหาเจ็ดได้พี่น้องเด้อปูเน้นย้ำมาเลยคือหาเจ็ดนะครับถ้าวิ่งนะครับวิ่งห้าเลขเด่นเลขวิ่งห้าบนล่างแต่ว่าปูเน้นมาค่ะคือหาเลขเด่นเลขวิ่งคือหาเลยปูว่านะครับห้าหกกับห้าสามเน้นที่หาหกนะครับสองคู่ท่านผู้ชมชุดบนกะสามตัวชุดเดียวนะครับปูว่ากระตัดมาให้แปดเจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดแต่ว่าปูเน้นห้าเจ็ดงวดที่ผ่านมาปูว่าชุดล่างนี่เด่นหกได้พี่น้องเด่นหกนะครับอ่าเด่นหกงวดนี้ปูได้ยำเบาทว่าอ่าลงให้เป็นเลขเด่นเลขวิ่งให้ เอฟ ซี น้ำแน่หานี่เด่นเด่นบนล่างนับทานเน้นคักๆชุดบนคือหาเจ็ดสามตัวห้าแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดห้าแปดเป็นตัวร่องแต่ว่าปูให้เน้นหาเจ็ดแต่ว่าปูได้มักแปดเจ็ดหาแปดหาไว้แต่ปูยำเบาเท่าเลยหาแปดเจ็ดนี่หาไว้เลยนะครับแล้วก็หาเจ็ดห้าแปดแปดเจ็ดตัวร่องชุดล่างเลขเด่นเลขวิ่งหาห้าหกกับห้าสามเน้นคักๆคือห้าหกหาลอตเตอรี่ไว้เลยแคปหน้าจอปูสั่งเบ้าเท่าพี่น้องปูว่าหาไว้แน่เบ้าเท่าปูว่านะครับหาได้โชคอีกนะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผมอ่าเอาปลากระยุท้ายรถพุ่นละไว้เพิ่นหิวเขามาเพราะว่าปลาไอ้พี่น้องเดี๋ยวน้ำมันไอ้นั่นอืมก็เลยอยู่ท้ายรถตกไปไงเออปลาจังไปแบ่งกันเด้อเออปลาแบ่งกันแต่ว่าหมูนี่หมูนี่เอาหมูนี่โลนึงหมูนี่บ่บ่ต้องแบ่งมื้อหลังที่ซื้อไม่เพิ่นดอกเออให้เพิ่นมาแต่ปิ้งปิ้งยามมื้อเช้ายายอ้วนกับยายจอยเหลือเด็กน้อยห้าจะเอาไปพัดเอออันนี้เอาแบ่งแต่ปลา
หลายคน
เออหลายเพิ่นหลายคนอันนี้ของบ่าวเฒ่าดอกพี่น้องอันนี้บ่าวเฒ่าชุดลาบชุดลาบเดี๋ยวจึงจะซื้อมาให้มื้อหลังอันนี้บ่าวเฒ่าจะมาลาบกับแกงหน่อไม้หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้อัดที่ยายอ้วนเอามาแหละแซ่บๆอ่าแล้วก็นี่เห็ดบ่าวเฒ่าจะมาแกงใส่เอานี่ข้าวโพดข้าวโพดไม่ปิ้งแบ่งกันเดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะแบ่งไปให้เจลอตเตอรี่พะน้ำอ่านี่ใบปิ้งใบกีอ่าข้าวเมากันท่านนี่มาปีใหม่
มากกระจายโถละ
ข้าวเหนียวปิ้งก็มีอยู่แต่ว่าพี่สาวว่าจะเฝ้า
ปิ้ง
เออ
กินแต่แบบจริง
เจาะเบาหวาน
เพิ่นเพิ่นอ่า <laughs> มันจะได้เป็นตัวน้ำตาลเออเอานี่แหละท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้นี่แหละแต่ว่าได้หมูมาหาอยากปิ้งเออได้ปลามาหาอยากต้มแต่คาตะไคร้บ่มีอยู่ตลาดไหมคือบ่มีบุมื้อนี้ไปสองตลาดพุ่นนี่โอ้ตลาดตลาดอันนี้สิ
ค่ะ
มีอยู่เนาะเออโอ้ยนี่ก็ได้เสียรายงานเนาะยายน้ำตาลวงก็ได้เอออาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณนะครับบ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณปู่ร้อยเอ็ดด้วยพี่น้องเด้อนะครับอ่านะครับขอบคุณปู่หลายๆนะครับ ปู่ว่ามั่นใจงวดนี้ก็มั่นใจอีกเด้อว่าสั่นปู่ว่านะครับหาไว้แน่บ่าวเฒ่านะครับอ่านะครับเอาปู่ว่าหาไว้รถท่านผู้ชมปู่สั่งบ่าวเฒ่ากำชับแล้วนะครับจัดไว้แน่ปู่ว่านะครับอ่าหรือเบิ่งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะมาอีกของปู่บอแต่ว่าปู่ว่ามั่นใจคักที่สุดที่ส่งมาให้นี่เอานะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนเด้อขอบคุณทุกท่านที่มักเบิ่งสามใบเถาสามใบเถาเด้อพี่น้องเด้ออ่าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
ค่ะ
บายบาทเนี่ย
โชคให้มาน้ำกันเด้อ